ตอนนี้จะอยู่บนด่านฟ้า ของบริษัทมิตซูพระนค
พระนค
ร
ร
วันนี้จะพา ทุกท่านมารับชมรถคันที่เราจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือ
รถไดนิวออนิวไททันขับ4 แอทลีทค่ะ
ตึงตึงตึง เขาพ่อ
ค่ะ
คันนี้ส่งมอบพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้อดีมันคือยังไงบ้างคะ
ตัวแอทลีท ใช่ไหมที่จะแบบมองไปทางไหนแล้วก็จะรู้เลยว่าเป็น แอทลีท ก็คือกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะ คือมันจะเป็นกระจังหน้าสีดำเลย ไม่ได้สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็คิ้วอ่ะมันจะเป็นสีดำเงาที่มาจากโรงงานนะคะ ถ้าเกิดตัวปกติก็จะเป็นสีโครเมียม อันนี้คือมาพอเห็นปุ๊บอ๋อ แอทลีท แน่นอนค่ะ แอทลีท ค่ะ แล้วก็ตัวกระจกข้างก็จะเป็นสีดำเงานะคะ
เราไม่ต้องมาครอบเพิ่มใดๆไม่
ใช่ ไม่ต้องทำอะไรใด ๆ เลย แล้วก็
เบ้ามือจับ
ที่ มือเปิด ก็จะเป็นสีดำเงาแล้ว เพราะว่าตัวปกติมันจะเป็น สี โครเมียม
เปิดแล
ใช่
้ วข้างในเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเราพาเข้าไปดู
สีเบาะนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีส้มเพิ่มให้ความสปอร์ตแบบ หรูหราดู luxury แปลกไปอีกแบบหนึ่ง
ว้าวว้าวมาก
ซึ่งรถคันนี้ได้ลูกค้าได้เลือกพรมเป็นสีครีมด้ายทองนะคะ ซึ่งเขาพูดว่าตัว แอทลีท อะตัวพวงมาลัยอะมันค่อนข้างที่จะแบบ เบากว่าตัวธรรมดา
ก็คือเบากว่าเลยใช่ไหมอย่างที่เขา
ใช่เวลาขับมัน feeling มันสนุกอะ
อ๋อฮะ
ใช่ ด้านหลังแล้วก็ ภายในห้องโดยสารตรงนี้ก็จะให้ความแบบสีดำดูขรึมดูลุยนะคะ ตัวนี้เป็นขับสี่
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ตัวนี้ก็เป็นขับสี่นะคะ
อือฮึขับสี่
แล้วก็ตัวราวหลังคา
ที่มากับตัวรถละ
ใช่ แล้วก็ roll bar ค่ะ
roll bar พรีเมียมมากค่ะหน้าติดกับตัวรถนะคะของแท้
ใช่ แล้วก็คิ้วล้อค่ะ
ซุ้มคิ้วล้อ ที่มันจะแบบบอกได้ชัดเลยก็คือนี่แอทลีท
แล้วก็ข้าวโพดคิดว่าที่จะบอกได้ชัดอีกอย่าง
ว้าว
roll bar เนาะแล้วก็ ตัว ถ้าเกิดว่าเป็นตัวธรรมดาไปติดราวหลังคา มันก็จะเป็นติดแบบ ติดเหมือนติดตกแต่งสวยงามเฉยๆ
มันจะไม่แนบใช่ไหม
แล้วมันก็จะไม่แนบ แล้วก็มันก็จะใส่เหล็กหลังคาไม่ได้
แล้วอย่างนี้มันใส่อะไรได้หมดเลยเหรอ
ใส่แคลรี่บอย ใส่เหล็กหลังคาที่แบบบรรทุกของและมีน้ำหนักได้เลย
ว้าว
ซึ่งหลาย
ตามเข้าไปเขาจะไปไหนต่อ
ๆท่านอะบอกว่าแบบกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถ oh no อะไรเงี้ย แต่ถ้าได้อยู่ในวงการรถอะค่ะ กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถย้อนขึ้นไปเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วอะเราเคยได้ในส่วนของรางวัลที่เป็นกระจังหน้าฮิตมากเลยนะฝั่งยุโรป ลองไปดูได้เลย
หมายถึงว่า มิตซูเราได้มา
ไม่รุ่นอื่น
ฮะ
<laughs> อะไรอีก
ข้าวโพดหรูหราขนาดนี้ หรูหราดูดี luxury ขนาดนี้ โปรโมชั่นมันเป็นยังไง พี่เห็นข้าวโพดปล่อยรัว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 
ถ้าเกิดสำหรับแบบคันนี้เลย ก็คือพูดง่ายว่าดาว400,000
ดาว400,000
แล้วก็0% 4 ปี ถ้าขับสี่อ่ะ ถ้าอยาก0% 60 งวดอ่ะ คงไม่ได้ แต่จะได้ที่
0.99อ๋อโอเค
0.69 คันนี้ดาว400,000ผ่อนที่ 5 ปี ดอกเบี้ย 0.69
โอ้ ก็คือว่าถ้าลูกค้าจะลอกเลียนแบบโปรของคันนี้เลยนะคะ น้องข้าวเขาการันตีมาว่าใช้เงินออกรถแค่เพียง 400,000 บาทนะคะ ได้ดอกเบี้ย 0.69% นะคะ ที่ 60 งวด นะคะ ก็คือว่าผ่อนกันเบาๆ แล้วก็ เสียดอกเบี้ย ไม่แพง แต่ว่าถ้าต้องการ 0% ก็คือ ได้ที่
4 ปี
4 ปีกันเลยทีเดียวเชียว
แล้วก็โอ้ยลืมล้อแม็กเป็นสีดำ
อ๋อแม็กก็คือเป็นล้อดำตัดเงาตัดดำมาหมดแล้วนะคะ รับกับคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็
คิ้วล้อ
คิ้วขอโทษรับกับคิ้วล้อ รับกับ คิ้วกันศาสตร์ลงมายันเบ้าเขาเรียกว่าอะไรนะครอบ
ไม่ใช่ครอบค่ะ กระจกมองข้างค่ะ
กระจกมองข้าง ครอบตัว C
ไม่ครอบค่ะ ตัว C สีดำมาจากโรงงานค่ะ
ไอโอเค งั้น แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย